สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน แซมรถหมดสัญญาเช่ามานำเสนอตัว Smart Cab Prerunner เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้รถเพิ่งเข้านะครับ เป็นรถปี 2018 เลขไมล์ 105,000 นะครับ ราคายังไม่ประกาศมานะครับผม แต่คิดว่าราคาเข้าข้ามอยู่ที่ 4 ต้นๆ ไม่ข้าม 4 กลางนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ Prerunner นะครับผมหน้า Z Edition นะ รอราคากันนิดนึงนะครับ ถ้าราคามาแล้วจะอัปเดตราคาลงในช่องคอมเมนต์หรือใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผมเข้ามาแล้ว 1 คันนะครับผม CC76 นะกทนี้นะครับ คันนี้มีตำหนิอยู่นะครับ ในส่วนของแก้มหน้าด้านขวาเนี่ยดูเสียงหนาเลยเสียงแลกเกอร์เนี่ยหนาเลยเห็นไหมครับเนี่ยดูที่แก้มขวามีการแกะมาแล้วนะครับผมแกะทำสีมานะครับ แต่ว่ายังเป็นของโตโยต้าอยู่เนี่ยครับมีการแกะทำสีมาเสียงเสริมนี่แน่นเลยเนี่ยเราดูด้านเนี้ยมีการแกะทำสีมาแล้ว หรือว่าเราสังเกตง่ายๆมันจะมีสีเนี่ยพ่นติดกับตัวขอบยางด้านในเนี่ยวิธีการสังเกตนะ ถ้าอู่ที่มันทำมาไม่ดีเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะมีการแกะทำสีมาแล้วนะครับ เฉพาะในส่วนของแก้มหน้าขวานะครับ แก้มหน้าฝั่งคนขับนะเนี่ยครับถ้าในส่วนที่ยังไม่ทำสีเสียงมันจะก้องก้องเห็นไหมเสียงก้อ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 งแต่ถ้าทำสีเนี่ยเสียงมันจะทึบๆเนี่ยครับทำสีมาแล้วนะคอนเซปต์เหมือนเดิมครับรถโดนบอกเดโดนรถเดิมบอกเดิมรถโดนบอกโดนนะครับคอนเซปต์แซมเหมือนเดิมนะชัดเจนอยู่แล้วครับโปร่งใสนะนี่นะส่วนแก้มหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยฟังเสียงเนี่ยเสียงจะต่างกันเลย อันนี้เดิมๆไม่มีการแกะทำสีนะ ถ้าฝั่งซ้ายดูนี่ไม่ได้แกะนะ ไม่ค่อยชัดมาลองดูด้านในเนี่ยหัวน็อตไม่มีรอยล้มนะ นี่นะครับผมนอกนั้นเดิมๆนะครับผมดูฝาหน้าฝาเดิมๆนะฝาเดิมนะครับผมเนี่ยตัว L ชัดเจนนะ แล้วก็ในซอกแก้มด้านในสวยงามนะ ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับผมยังดิบๆเรียวๆอยู่สติกเกอร์มกแผ่นเพจสวยงามนะเห็นไหมหมุดตอกซ้ายขวาไม่มีรอยย้ำนะครับผมเดิมๆนะซอกข้างในสวยงามอยู่นะครับผมเนี่ย mark จากโรงงานยังอยู่เลยเนี่ย mark จากโรงงานนะครับตัว L นี่ชัดเจนมากนะครับผมหัวน็อตสวยอยู่นะเนี่ยตัวยึดต่างๆเนี่ยครบสติกเกอร์สวยงามนะครับผมดูคานด้านล่างเนี่ยคานก็สวยนะอันนี้ก็ตัว L นะอันนี้ก็ mark จากโรงงานเนี่ย mark จากโรงงานเนี่ยดู ตัวน็อตหัวลบไม่ล้มนะ เนี่ย นะ น็อตสวยอยู่ ฝาโตโยต้าเดิมๆนะครับผมนี่ ห้องเครื่องไม่เป็นสนิมเห็นไหมหัวน็อตไม่เป็นสนิม ตอกไว้14เดือน5ปี18นะครับผมรถปี18นะเนี่ยฝาเดิม ซีลยาแนวเดิมๆอยู่เห็นไหม ไม่มีขาดตอนนะสวยงาม นะครับ สติ๊กเกอร์เม็ดอาร์คอยู่ ฝาเดิม นะครับเฉพาะแก้มหน้าขวานะที่มีการแกะ ทำสีมาละ นี่นะ นี่นะครับผม Smart Cab แบบไม่มีตัว Carry Boy นะครับผมตัวนี้นะ ยางดันหลบนะ ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ หน้ายางมันโลนแล้วเนี่ยดูสะพานยางแทบไม่มีแล้ว เนี่ยหน้ายางมันโลนละยางมันปี 2022 แล้วแต่ว่าหน้ายางมันไปหมดแล้ว ต้องเปลี่ยนแล้วนะปี 22 แต่เนี่ยต้องเปลี่ยนละ นะ ภาษี รู้สึกจะต่อแล้วนะรู้สึกภาษีต่อแล้วอ่ะลองดูก่อน Smart Cab นะนี่ แบบเปิดได้ ภาษีต่อเรียบร้อย แล้วนะครับรถปี 2018 นะครับ 150 แรงม้า 2,400 ซีซีเหมือนเดิมครับลำดับที่ 1 อาคเนนะ แอร์แบ็กคู่นะครับคอนโซลก็เป็นตัว สีเงินนะครับแผงข้างก็เป็นสีเงินนะก็มาตรฐานเลย เกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับแอร์ manual หน้าจอวิทยุ CD MP3 นะครับ ตัวผ้าหลังคาต้องฟอกละ ค่อนข้างเลอะนะครับผมคันนี้นะ ซอกแก้มสวยอยู่เห็นไหมเนี่ยดู เนี่ยยาแนวตรงเลยเนี่ยเดิมๆเนี่ยเล็บจิกไป เนี่ยรอยเล็บแซมเห็นไหม สวยอยู่นะครับซอกแก้มสวยอยู่นะสติกเกอร์เตือนหนีบมือเนี่ยไม่มีรอยแกะเลยนะ อ่ะดูยาแนวเม็ดอาร์คสวยงามนะ นี่ สวยงามสวยงาม ช่วงล่างคันนี้ไม่มีสนิมนะครับช่วงล่างคันนี้ไม่มีสนิมนะ ไม่มีสนิม แล้วก็นอกจากไม่มีสนิมแล้ว ก็ไม่มีล้ออะไหล่ด้วยเนี่ย โล่งโปร่งเลยนี่ครับ ไม่มีสนิมแล้วก็ไม่มีล้ออะไหล่ต้องหา เติมให้นะครับผมหาเติมของให้นะ นี่นะ ตัว E นะเป็นตัว E นะเป็น 2.4E นี่ ท่อเสียสวยอยู่เลย เนี่ย สวยงามนะ อ่ะมาลองดูก่อนที่แซมบอก เนี่ยมันมีแกะมาแล้วนะ มีแกะมานะถ้ารับได้ก็ไม่มีปัญหานะครับผมแซมแจ้งทั้งหมดก่อนเลยนะ แผงข้างก็อัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าทั้งหมดเซ็นทรัลล็อกนะครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 105,936 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม เข้าศูนย์ต่อไป Toyota TBN เช็คศูนย์ครั้งต่อไปวันที่ 26 เดือน 11 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 111,000 นะครับผม 111,000 นะ เลขไมล์ครั้งต่อไป นะครับผม พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะ เป็น multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ ลองดูสติกเกอร์ลมยางเห็นไหมไม่มีรอยแกะเลย เรียบๆเนียนๆสติกเกอร์สองฝั่งต้องหน้าตาเหมือนกันนะครับ ที่เตือนแบบ หนีบมือเนี่ยยาแนวตรงแนวเลยเนี่ยเล็บจิกไปเลย เนี่ยเห็นไหมรอยเล็บ เนี่ยชัดเจนนะครับผม สวยงามนะเดี๋ยวลองมุดดูช่วงล่างอ่ะ คานสวยนะเห็นไหมคานสวยนะ คานสวยอยู่เลยนะครับผม เบาะต้องมีการสปาแล้วนะครับผมเบาะขาดนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้ ราคาคิดว่า 4 ต้นไม่ข้าม 4 กานะครับ เลขไมล์ 105,000 นะครับ สนใจก็ทักหรือโทรมานะ 0863543692 นะครับผม 0863543692 สำหรับ Smart Cab Prerunner เกียร์ออโต้ปี 2018 นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ